สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีในช่วงเช้าวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นะครับในช่วงเช้าวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านได้ภารกิจด้วยความราบรื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทางป้าแตนก็ได้ ออกมาพูดนะครับในช่วงของการไลฟ์สดช่วงหนึ่งนะครับก็เป็นการพูด ในช่วงของการสู้เพื่ออะไรนะก็ในช่วงการต่อสู้นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองและก็ครอบครัวนะครับก็เป็น กรณีที่ว่าโลกต้องจดจำก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับจากวันเวลาที่ผ่านมาเรื่องราวที่เข้ามาทำให้ครอบครัวของลุงป้าเนี่ยต้องลุกขึ้นสู้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับเรื่องราวที่ก้าวเข้ามาและก็วันที่31สิงหาคม วันที่31ตุลาคมนะครับก็ถือว่าเป็น วันที่รอคำตัดสินจากกระบวนการยุติธรรมนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับซึ่งทางต่อเนื่องนะก็เป็นประเด็นในเรื่องของด่าและก็การโกหกนะครับซึ่ง วันนี้ก็บอกว่าคนด่าเนี่ยด่าเพื่ออะไรนะคือการด่าก็อาจจะมีเหตุนะไม่ว่าใครไปทำอะไรให้เขา การด่าประเภทนี้ก็ประมาณวันสองวันก็หมดความรู้สึกนี่ก็เลิกไปนะแต่ด่าแบบ ถือว่าด่าแบบจ้างเนี่ยแบบจ้างก็คือจบภารกิจนะฮะก็เลิกไปแต่ แบบด่าที่ นานที่สุดนะน่าจะเป็นการสร้างรายได้หรือไม่จบไม่สิ้นนะก็เอามันเอาฮานะ ตอนนี้นะครับก็ลองไปฟังคลิปนี้นะฮะจากป้าแตนแล้วก็ วันนี้ก็ฝากนะเข้าไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะของ TP Skin นะครับทุก ผลิตภัณฑ์ของลุงป้าด้วยครับ
คราวนี้นะมาดูคนที่ด่า คนที่ด่านี่ด่าเพื่ออะไร คนที่ด่านี่ด่าเพื่ออะไร หนึ่ง ในความคิดของป้านะความคิดส่วนตัวนะคะ คนที่ชอบด่า หนึ่งคนต้องมีเหตุนะ ต้องมีเหตุว่า มีใครไปทำอะไรให้เขา ไม่พอใจ ก็เลยด่า ก็เลยด่า มีใครไปทำอะไรให้ไม่พอใจก็เลยด่า แต่ด่าประเภทนี้เนี่ย จะด่าอยู่แค่ วันสองวัน จะด่าอยู่แค่ประมาณวันสองวันแล้วก็คือหมดความรู้สึกแล้วไม่เห็นหน้ากันแล้วก็ โอเคไม่ด่า ถ้าด่าทะเลาะกันเนี่ยนะคะ เห็นหน้ากันก็ด่า ก็ว่ากันไปวันสองวันก็ไม่พูดถึงกันมันก็หายไปนะคะ แน่นะคะด่าเพราะทะเลาะกัน ด่าเพราะอะไรอีกคะ จริงๆถ้าอิจฉากันก็จะไม่ค่อยด่ากันหรอกแต่ว่าจะนินทาเล็กน้อยๆเหน็บๆแนมๆไป ถ้าหากว่าอิจฉานะ ในนี้พูดถึงด่าเพื่ออะไร ด่าเพื่อ มีผลประโยชน์ อันนี้อาจจะยาวหน่อย ถ้าได้ผลประโยชน์สมมติว่ามีคนจ้างให้ด่า สมมตินะ สมมติมีคนจ้างให้ด่า หรือว่า ตัวเองด่าแล้ว มันมีอะไรเข้ามาเป็นพิเศษ อย่างเช่น เหมือน YouTube เนี่ยนะคะ ด่าเฟ้งฟ้างเฟ้งฟ้างอยู่ ก็มีรายได้ แต่คนเราเนี่ยนะคะ คือด่ามันต้องมีเหตุมีผลนะ คือคนเราเนี่ยจะด่าคนคนหนึ่งเนี่ยได้เป็นนานๆเนี่ย มันค่อนข้างจะ ต้องพบจิตแพทย์ ถ้าการด่าที่มีคนจ้างอาจจะด่าแบบเฮ้ยครั้งนี้จ้างเท่านี้ครั้งนี้จ้างเท่านี้ แล้วก็จบไปฉันไม่ชอบคนนี้เธอไปด่าคนนี้ให้หน่อยนะจ้าง ฉันไม่ชอบคนนี้เธอด่าให้หน่อยจ้างโอเคมันก็จบเป็นล็อตๆไปนะคะ แต่บางส่วน บางงาน ด่าได้เป็นปีเป็นชาติทุกคนคือไม่รู้อาสรรหาคำด่ามาจากไหน คือด่าประเภทนี้เนี่ย จิตผิดปกตินะคะทุกคน เอาเรื่องเดิมๆมาด่ามาว่านั่นแหละ มันคือจิตผิดปกติ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาด่า เพื่อเอามันเพื่อเอาฮาหรือเพื่อเอาเงิน ด่าเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่เรารู้ว่าเรารู้ว่าบ้านเราสู้เพื่ออะไรใช่ไหม คนเราชีวิตคนเราต้องรู้สิว่าถ้าเราสู้เราสู้เพื่ออะไร แต่ป้าก็ไม่รู้ป้าไม่ค่อยด่าใครไงก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่ด่าเขาที่กันที่ด่าประจำไม่ด่าเพื่ออะไรฮะ ถ้าด่าเยอะเกินไปก็ เป็นวิกลจริตวิตกจริตไปแล้วถ้าด่าเยอะเกินไปด่าแบบไม่มีเหตุมีผลอะไรประมาณเนี้ย อ่ะด่าเพื่อปกป้องตัวเองใช่นะเมื่อกี้บอกเมื่อกี้ ด่าเพื่อปกป้องตัวเองก็เป็นไปได้ มันมีหลายคนเสนอความคิดเห็นออกมา วันนี้หัวข้อของป้ามีเรื่อยๆนะมีประมาณ4หัวข้อ ด่าเพื่อสั่งสอนให้เขารู้ว่าที่เขาทำอยู่มันผิด อันนี้ น้ำตาลน้ำอะไรนะเนี่ยจริงๆใช้ความหมายผิดนะ ใช้ความหมายผิดถ้าด่าเพื่อสั่งสอนเนี่ยจริงๆไม่ใช่ ต้องใช้คำว่า ติติงเพื่อสั่งสอนไม่ใช่ด่า สั่งสอนด้วยการด่ากับการติติงไม่เหมือนกัน เห็นไหมครูอาจารย์สอนนักเรียน มีไหมไอ้เหี้ยนะเฮ้ยมึงเรียนอย่างเงี้ยมึงบวกเลขอย่างงี้มึงผิดนะเนี่ยไอ้สัตว์อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่า ไม่ใช่สั่งสอนแล้วนะอันนี้ก็หลอกด่าแล้วนะ ถ้าสั่งสอนก็บอกเฮ้ยอันนี้นะเนี่ยข้อนี้หนูทำผิดนะเนี่ยบวกเลขนี้ผิดนะ1 บวก 1เป็น2นะไม่ใช่3นะ อันนี้เขาเรียกว่าสั่งสอน สั่งสอนกับด่าไม่เหมือนกัน ต้องใช้คำให้ถูก ป้าความรู้น้อยนะไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรประมาณไหน ถ้าสั่งสอนกับด่านี่ไม่เหมือนกันแน่นอน ไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะด่าจะหยาบคายมากๆนะ แต่ถ้าสั่งสอนนี่ก็จะ อ่อนซ้อมลงมาแบบเกือบ 50% เลยมันครูสอนนักเรียนนะเมื่อกี้พูดไปสู้เพื่ออะไรด่าเพื่ออะไรเสร็จไปแล้วนะคะ นะก็ เราจะบอกว่า คนเราเนี่ยนะคะ โกหกเพื่ออะไรนะคะบางทีคำโกหกเนี่ยมันทำให้อะไรหลายๆอย่างมันไม่เป็นไปตามที่ มันควรจะเป็น นะคะ คนเรา ถ้าได้โกหกไม่พูดความจริงนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง มันอาจจะ ผิดแผกแหวกแนวไปโกหกนะคะ บางกรณีมันใช้ได้กับว่าเพื่อเอาตัวรอด การไม่พูดกับการโกหก บางทีมันก็เหมือนเส้นบางๆนะกั้นกันอยู่ บางทีเรื่องจริงๆที่ตัวเองไม่รู้โอ้ที่ตัวเองรู้นะคะ เรื่องจริงๆที่ตัวเองรู้อยู่ ไม่ได้โกหกนะคะแต่ไม่พูด ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นจุดสำคัญก็ได้ มันอาจจะเป็น บางเรื่องที่เป็นจุดสำคัญ แต่ว่าเลือกที่จะไม่พูด เพราะบางที การเลือกที่จะไม่พูด จุดนั้น มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเรามองนะคะถ้าเรามองว่าความจริงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาไม่พูด มันอาจจะมองว่ามันอาจจะมี ผลเสียกับเขา นะถ้าจุดที่ไม่พูด มันคือผลเสียกับเขา เขาก็ไม่พูด แต่ก็ไม่ได้โกหก เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้พูด ไม่ได้โกหก เพราะไม่ได้พูด แต่ว่า มันก็เป็นความจริงที่อาจจะทำให้ทุกอย่างมัน เป็นไปตามครรลองคองธรรมก็ได้ เพราะฉะนั้นการโกหก หนึ่งก็คือเพื่อปกป้องตัวเองใช่ไหม กลัวตัวเองเดือดร้อนนี่คือโกหก ก็สอง โกหกเพื่อให้เรื่องราวมันประติดประต่อต่อเนื่อง ความคิดของคนที่ คิดว่าจะโกหกนะ ป้าเอากระแสจิตกัน อ่านใจ โกหกเพื่อจะไม่ให้เรื่องมันเข้าหาตัวเองพีทายคำภูษา อันนี้ก็ถูก นะคะ คนเราจะโกหกได้เพื่ออะไรได้บ้าง แต่ว่า สิ่งที่ป้า เชื่ออยู่ตั้งแต่เนิ่นๆก็คือ ถ้าเราโกหกเนี่ย มันจะมีจุดสิ้นสุดของมันอยู่ นะคนเราถ้าโกหกเนี่ย คือเรื่องมันจะถึงแม้ว่าแรกๆอาจจะประติดประต่อ อาจจะจับนู่นชนนี่จับนู่นชนนี่ได้ แต่พอถึงตอนจะจบตอนท้ายๆเรื่องหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าเป็น เรียกว่าอะไรนิทานนิยายหรืออะไรก็ตาม ถ้าตัวละครตัวนิยายที่พูดอะไรหรือคิดอะไร เริ่มต้นด้วยการโกหกเนี่ย หางมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรทุกคนมันจะด้วน มันจะไปไม่ถูก โกหกเพื่อปกปิดความผิด คนโกหกเนี่ยไม่หลับสนิทนี่ยังพูดไม่จบเลยอ่ะ จริงๆคนโกหกก็จะต่อด้วยเรื่องด้วยไอ้เขาว่า ตอนแรกก็สู้เพื่ออะไรใช่ไหมด่าเพื่ออะไรโกหกเพื่ออะไรนะคะแล้วก็ ใส่ความคนอื่นนี่เพื่ออะไร ก็มีความหมายคล้ายๆกันแหละนะ เพื่อตัวเอง ดูดีเพื่อให้ตัวเองเพื่อปกป้องตัวเอง หรือเพื่อ ไม่รู้ว่ามัน จะเกิดอะไรขึ้นในภายภาคหน้า อาจจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องรอดเพื่อเอาตัวรอดเพื่ออะไรประมาณนี้ นะคะ เพื่ออะไรทุกคน ใช่ไหมอยากจะพูดตัวเองนะ วันนี้เห็นหลายๆคลิปเขาเอามาเปิดนะ บางคนนะบางคนขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้ก็บอกไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น ทำให้ตัวเองขึ้นต้นไม้อยู่อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นอย่างนั้นแหละ โกหกเพื่อตัวเอง เวลานี้ไปหาคนนี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็บอกไม่ได้ไปไม่ได้ไป เพื่ออะไร บางที ไม่เห็นคนนี้ไป นะคะไม่เห็นคนนี้ไปตรงนู้นตรงนี้ แต่ต้องการใส่ความก็บอกเห็นอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ไม่รู้ก็ทำเพื่ออะไรนะเราทำเพื่ออะไร ต้องพูดอ้อมโลกอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน เพื่อหลายคนขอร้องไว้เนาะอ้อมโลกอย่างเงี้ยตีความหมายเอาแล้วกันนะทุกคนก็ <laughs> แต่ FC ก็หวังดีแหละที่ห้ามๆกันก็คือหวังดีแหละนะ